โอเคนะครับผมคนดูสวัสดีครับ ผมอยู่กับผมช่อง ลีโอเว้ยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะบอกว่าสาเหตุที่ผมอ่ะไม่ค่อยเล่น Minecraft นะครับ คือ เอาง่ายคือกูเล่นอยู่แหละ แต่ว่าอ่า ปัญหามันคืออะไรก็ไม่รู้ ผมอ่ะเข้าสู่ระบบ Minecraft ไม่ได้เว้ย คืออัดคลิปไม่ Minecraft แบบไม่ได้เลยนะเว้ย มีแต่ Roblox อ่ะ คนดูน่าจะเห็นในช่องผมนะครับ ว่ามีแต่ Roblox นะครับ คนดู ก็จะบอกสาเหตุนะครับ ว่ามันเป็นอะไร Microsoft มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมเข้าสู่ระบบไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ คนดู นี่นะ เดี๋ยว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 ให้ดู อันเนี้ย อันเนี้ยผม อันนี้มันโหลดอยู่นะ อันนี้มันโหลดอยู่นะ นี่ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู อ่า ผมจะเข้าสู่ระบบ Minecraft ใช่ไหม แล้วเพื่อนผม เพื่อนผมมันบอกว่าเพื่อนผมก็เป็นเหมือนกันนะ คนดู เพื่อนผมมันก็หงุดหงิดเรื่องนี้เหมือนกันนะ คนดู ผมก็ยังหงุดหงิดเลยนะ คนดูว่า Microsoft เป็นเหี้ยอะไรแม่งเข้าไม่ได้ อ่า เดี๋ยวกด อันแรกมา อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่อีเมลของผม แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านบาบาบาของผมเลยนะครับผม มา มาเดี๋ยวดูเลย อ่า เดี๋ยวดู อันนี้ยืนยันผ่านโทรศัพท์ เดี๋ยวยืนยันผ่านโทรศัพท์ให้ดู อ่า ตอนนี้ก็ยืนยันผ่านโทรศัพท์เรียบร้อยนะ โอเค มันติ๊กถูกเรียบร้อยแล้ว มา โอเค แล้วมันก็จะปึ๊บ เป็นอย่างนี้ต่อเลย เข้าไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเราไม่เข้าใน Xbox อ่ะงั้นเราไปเข้าในเบราว์เซอร์ก็ได้ เบราว์เซอร์ Microsoft นะ เดี๋ยวดู อ่ะ เข้าสู่ระบบด้วย Microsoft ในเบราว์เซอร์ มันจะจะเด้งไปเบราว์เซอร์ เอ้า ไม่เด้งไปเบราว์เซอร์เว้ย เอ้า อะไรของมันวะ นี่นี่นี่ ดูดิ แป๊บแป๊บอ่ะดูดิ เข้าสู่ระบบ Microsoft อ่า นี่ อันนี้ ไอ ดี พี่ พี่ไอ้นี่เซฟไว้อยู่ อ่า อันนี้ก็กดไป กดไป แล้ว โอ้โห แล้วมันก็ให้กรอกอีเมลอีกอะแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆนะน้อง พอเราไปลงทะเบียนของไอในเว็บ Microsoft ใช่ไหม มันก็จะแบบขึ้นว่า อ่า เดี๋ยวยืนยันก่อน ยืนยันในโทรศัพท์ให้ดูใหม่อีกครั้ง มันก็จะ เออ เอาใหม่ โทรทวนใหม่ มันก็จะขึ้นว่าแบบ เออ แบบ Microsoft กำลังซ่อมบำรุง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหาอะไรเนี่ย มันเด้งมาอีกแยะ ยืนยันในโทรศัพท์แล้วด้วย อ่ะ เดี๋ยวดู กดปุ๊บ เข้าไปในเบราว์เซอร์ปุ๊บ เข้าในอีเมลผม โอเค เข้าไปในอีเมลปุ๊บ ผมกดปุ๊บ อ่า กดแล้ว อ่า แล้วก็เดี๋ยวเด้งมาอีเมลเหมือนเดิม แล้วก็ใส่อีเมล ใส่อีเมลก่อน จึ๊บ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  g m a i l จุด c o m นะ มา ปุ๊บ โอเค แล้วทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะไม่ยืนยันในโทรศัพท์ เดี๋ยวจะเป็นยืนยัน ใน password ก็ได้ password มา นี่อยู่อยู่ password โอเค เดี๋ยวผมก็จะใส่ password บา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 เลยนะครับ โอเค มา ตอนนี้ก็ใส่ password บาบาบา แล้วมันก็ขึ้นอีก น่ะ อะไรวะ คือเป็นไรไม่รู้ คือ Microsoft เข้าไม่ได้ คือเป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมเข้าใน Google อีกนะคนดูใน Google เนาะใน Google อ่ะ ใน Google เข้าปุ๊บ Microsoft ใช่ไหมโอเค กด Microsoft ปุ๊บ กดลงชื่อเข้าใช้ อ่ากดลงชื่อเข้าใช้ปุ๊บ โอเค ตอนนี้เข้าสู่ระบบอีเมลก่อนจึ๊บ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  g m a i l จุด c o m ไป let's go แล้วทีนี้ นี่ใส่พินก่อน ใส่พินก่อน อันนี้ใส่พินแล้วนะ ปุ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ อ่าฉันเป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครอง อันนี้น่าจะยืนยัน นี่ นี่ มันขึ้นอย่างนี้เลย ให้ล้างคุกกี้ในตัวเบราว์เซอร์ออก คือพี่ไปล้างแล้วนะคนดู แล้วพี่ก็กดตรงลงชื่อเข้าใช้นะปุ๊บ แล้วก็บอกว่าไม่สามารถเว็บ เอ้ย ไม่สามารถใช้เว็บไซต์นี้ได้ชั่วคราว แล้วไม่สามารถใช้เว็บไซต์อะไรบาบาไม่สามารถใช้ Microsoft ได้เพราะว่ามันมีการซ่อมบำรุง เอ้า อะไรวะ Microsoft พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Microsoft มันล่มอ่ะ พี่ไม่รู้ว่ามันล่มกี่วันแล้วนะ แต่พี่อ่ะเข้าไปหลายวันมาก Minecraft คือพี่ก็เข้าปุ๊บเป็นอย่างนี้ตลอด เห็นปะเออ ก็นี่นะ อย่างอย่างสาเหตุที่พี่ไม่ค่อยได้เล่น Minecraft นะ คนดูก็ประมาณนี้ได้เลยนะ โอ้แบบแบบแบบไม่อัดคลิป Minecraft เลยคือไม่มีคลิป Minecraft อยู่ใน YouTube กูเลยช่อง YouTube กูเลยอ่ะ เออ ก็ประมาณนี้นะคนดู เออ เดี๋ยวว่าจะไปอัด One Punch Man อยู่นี่ตอนนี้ เดี๋ยวให้ดู One Punch Man ที่อยู่เซิร์ฟไหนนะ คนดูตอนนี้ก็พอก่อนละกัน โอ้โห แม่งจบเลยโอ้หงุดหงิดมาก Microsoft เป็นไรก็ไม่รู้หลายวันแล้วมาก หลายวันแบบหลายวันมาก เออ ไม่แก้สักที ไม่รู้ว่า Microsoft เขาทำอะไรอยู่นะ คนดูทีมงาน Microsoft เนี่ย เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คนดู ก็ เออ เล่น Minecraft ไม่ได้แค่นั้นแหละ เออ